โอเค สวัสดีครับผม ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ C-HOT Srinagarindra Live วันนี้เป็น EP ที่ 39 แล้ว ก่อนที่จะเข้าประเด็นที่เราจั่วกันไว้ตั้งแต่วันศุกร์ว่าเราจะคุยกันเรื่องอีกเกี่ยวกับสาย Dining Room เนี่ย แต่อีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ top form ที่สุดแหละที่ใครก็ช่างที่ไปทำงานเรือสาย Dining Room ก็อย่างน้อยๆต้องได้ถึงตำแหน่งนี้แหละถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว ตำแหน่งนี้ถ้าเราเรียกภาษาไทยบ้านๆเราจะชอบเรียกกันว่าเสิร์ฟเงินแสน ก็คือตำแหน่ง waiter หรือ waitress บนเรือนี่เอง ส่วนว่าต้องทำอะไรมาบ้างจนถึงได้มาเป็น waiter ถ้าใครฟังมาเมื่อ 3 EP ที่แล้ว ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันไต่มาตั้งแต่ขึ้นเรือใหม่ๆเลยเป็น Assistant ขึ้นมาเป็น Buffet แล้วก็ขึ้นมาเป็น Assistant Waiter แล้วก็ถึงจะมาเป็น Waiter หรือเสิร์ฟเงินแสนได้ ใครอยากฟังข้อมูลต่างๆ ติดตามกันนะ เดี๋ยวสักพักนึงจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนที่เราจะเข้าประเด็นกันเดี๋ยวก็มาขออนุญาตเรียกว่าบอกกล่าวเล่าเรื่องกันนิดนึงนะ เกี่ยวกับงานของทางสถาบันของเรา ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เริ่มเปิดทดลองเรียนมาสัก2คลาสแล้ว ก็มีนักเรียนมีผู้สนใจเข้ามากันส่วนหนึ่ง ทีเนี้ยเรายังเปิดโอกาส ให้ทุกคนอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครยังมีเวลานะ มีเวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์ หรืออาจจะจันทร์ถึงวันพุธ เราเปิดให้2คลาสเลย มีตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ก็ได้สำหรับคนที่หยุดเสาร์อาทิตย์ หรือสำหรับคนที่ว่ายังพอมีเวลามากกว่านั้น take คอร์ส3วันก็คือจันทร์อังคารพุธ ส่วนรายละเอียดแนะนำให้เข้ามาดูในเพจของเรา ส่งข้อความทักเข้ามาเดี๋ยวแอดมินจะบอกรายละเอียดทั้งหมดให้ งานนี้การทดลองเรียนเนี่ยคือฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่มีข้อผูกมัดนะ อันนี้ก็คือว่าเราจะมาบอกกล่าวแนวทางที่ทางโรงเรียนสอน ให้เข้ามาดูสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้เข้ามาดูหลักสูตร เข้ามาดูอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เข้ามาดูห้องเรียน เข้ามาคุยกับตัวอาจารย์ เข้ามาเจอกับนชาติเอง ซึ่งนชาติเองก็แนะนำตัวอีกนิดนึง เผื่อบางคนเพิ่งอาจจะเข้ามา จริงๆก็ทำงานเรือมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เข้าปีที่ 20 แล้ว <coughs> ตำแหน่งล่าสุดอยู่บนเรือก็เป็น bar manager เริ่มต้นทำงานมาตั้งแต่เป็น bar server บาร์เทนเดอร์ bar supervisor แล้วก็เข้ามาใน ระดับ management เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากเอาข้อมูลต่างๆ เอาความรู้ เอาประสบการณ์ต่างๆ มาถ่ายทอดให้น้องๆ ที่มีความสนใจและเตรียมตัวเพื่อจะไปทำงานเรือกัน รับรองว่าไม่ปิดบัง มีเทคนิคมีวิธีการอะไรบอกหมด ที่สำคัญทำตามไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วถ้าเกิดใครทำตามได้นะ ส่วนใหญ่ก็ success ตามนั้น นะ สิ่งแรกเลยที่อยากจะมาแนะนำก็คือว่าคลาสทดลองเรียน ซึ่งมีทั้งภาคเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ภาคปกติก็จะเป็น 3 วันคอร์ส แต่ตอนนี้ให้ ติดต่อเข้ามาทางเพจ แล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำส่วนต่างๆเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่ง โอเคนะ อันนี้คือคลาสทดลองเรียน แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 10 ที่จะถึงเนี้ยอีกไม่กี่วันเนี่ย ทางเราก็เปิดบ้าน ให้ทุกคนที่สนใจ งานเรือมาทำความรู้จักกัน มาฟังเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเรือสำราญ มาทำความรู้จักกับโรงเรียนของเรา และก็มาทำความรู้จักกับอาจารย์ผู้สอน เข้ามาดูสถาบันจริงๆ มาดูห้องสอน มาดู เอาง่ายๆมาเจอกันตัวเป็นๆนะ ประมาณวันที่ 10 มาเจอกัน ก็งานก็เริ่มเวลาเดิมประมาณบ่ายโมง วันอาทิตย์เนี่ยน่าจะ เรียกว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับหลายๆคน คือส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้หยุด แต่ยังไงก็อันนี้ก็คงสงวนสิทธิ์ให้คนที่เข้ามาในงานและกัน มีของแถมกลับบ้านแน่นอน โอเคนะ วันที่ 10 จะเป็นงานเปิดบ้านงาน Open House ของเรา ซึ่งเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้เราก็ยังคิดทำอย่างต่อเนื่องอยู่ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มกลับมาเรียกว่าดีขึ้น เราก็เลยอยากใช้โอกาสช่วงนี้ในการโปรโมทและก็ในการส่งเสริมและก็ช่วยเหลือทุกๆคนให้ได้เข้ามาเห็นกันก่อน เข้ามาทำความรู้จักกันก่อน เข้ามาศึกษา มีปัญหามีข้อสงสัยอะไร ถามได้ งานนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกัน ดีไม่ดีได้ของติดไม้ติดมือกลับไป เพราะฉะนั้นนะ คลาสทดลองเรียน แล้วก็งาน Open House ของเรา ติดต่อเข้ามา ทักทายเข้ามา แล้วเดี๋ยวแอดมินจะติดต่อกลับไป แล้วจะประสานงานเรื่องวันเวลา และก็รายละเอียดต่างๆ แม้กระทั่งสถานที่วิธีการเดินทางมายังไง สำหรับบางคนที่ไม่คุ้นเคย เดี๋ยวทางแอดมินจัดการให้ โอเคครับผม กลับมาคุยกันเรื่องที่เราค้างกันไว้ตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว เสิร์ฟเงินแสนหรือตำแหน่งบนเรือก็คือ waiter หรือ waitress ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่คนไทยส่วนใหญ่ ที่ทำมาสัก 3 ปี 5 ปีแล้ว จะมาอยู่กันตรงตำแหน่งนี้แหละ ซึ่งก็คือว่าถ้าใครขึ้นมาถึงตำแหน่ง waiter หรือ waitress แล้วเนี่ย รายได้ของคุณก็คงแตะแสนแน่นอน อันนี้ แทบจะทุกบริษัทเลยกล้าพูดได้ว่าอยู่หลักแสน แล้วรายได้เขาจะมาจากไหน มาจากอะไรบ้าง ฟังไปทีละนิดทีละ step แต่มันมีบางตัวที่ว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่ แต่สาย dining room เนี่ย ก็อาจจะไม่คลาดเคลื่อนเหมือนสายบาร์ สายบาร์เนี่ย cruise เนี้ย ได้ 3,000 cruise หน้าอาจจะเหลือแค่ประมาณ 1,500 ก็ได้ แต่ cruise ต่อไป เดือนต่อไปอาจจะได้ 4,000 ก็ได้ บอกว่าเสียงกระตุกกระตุกเดี๋ยวลองเช็คดูสัญญาณอีกทีหนึ่งแต่ปกติก็เดี๋ยวลองฟังดูในนี้นะ ฝั่งนี้สัญญาณนะตัวเลขนะยังโชว์ว่าโอเคอยู่ ขอบคุณมากครับผม โอเค เดี๋ยวเข้ามาใกล้อีกนิดนึง โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงไหนละเรื่องพูดถึงเสิร์ฟเงินแสนนะ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมาหยุดอยู่ตรงตำแหน่งนี้ แต่ก็มีคนไทยหลายๆคนนะที่สามารถข้ามผ่านตำแหน่ง waiter ขึ้นไปเป็น F&B Supervisor ซึ่งพอขึ้นไปเป็น F&B Supervisor ตำแหน่งของเราก็คือประมาณว่าเป็น Middle Management ละ เราจะทำงานด้านการบริการน้อยลง แต่เราจะเพิ่มในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการ การควบคุมคน การทำ training มากขึ้น แต่โดยหลักการแล้วก็ยังต้องเดินทำงานอยู่ เพียงแต่ว่าจะไม่ต้องลง station จะไม่ต้องไป in charge เป็นจุดๆไป แต่เป็น overall เป็นการดูรอบ เป็นการดู section ทั้งหมดอะไรประมาณนั้น ซึ่งตำแหน่งนั้นจะยังไม่พูดถึงนะ เพราะว่าสำหรับน้องๆแล้วน้องใหม่เนี่ย กว่าที่คุณจะไปถึง supervisor ได้ให้เร็วสุดเลยก็อย่างน้อยก็ 5 ปีถึง 7 ปีก็แล้วกัน ใช่อยู่บอกว่างานเรือมันโตเร็วมาก แต่สายบริการมันจะโตเร็ว พอไปถึงจุดๆนั้นน่ะมันต้องใช้อะไรหลาย ๆ อย่าง ขนาดต่างชาติเองก็ยังใช้เวลาประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นเอาไว้ให้เราขึ้นเรือได้ประมาณสัก 2-3 contract ก่อน เอาไว้ให้เราจ่อ waiter ก่อน หรือได้ waiter แล้วยังมีเวลาเรียนรู้อีก 2-3 ปีเลยนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนั้นไม่รีบ แต่ตำแหน่งทุกตำแหน่งที่นชาติพูดมา มันโตได้เร็วมาก มีบางคนนะทำได้เร็วสุดก็ประมาณ 2 ปีกว่าๆถึง 3 ปีเนี่ย จากตำแหน่งเริ่มต้นที่เข้ามาในสาย dining room สามารถขึ้นมาเป็น waiter หรือเสิร์ฟเงินแสนได้เนี่ยภายในประมาณ 2 ปีกว่าๆอันนี้เกิดขึ้นแล้ว แต่โดยปกติแล้วปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คนหลายๆคนสามารถทำได้ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจจริงไปถึงแน่นอน แต่ต้องไม่ลืมนะ กว่าที่เราจะได้เงินแสนเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้เงินเดือนเลยนะ เข้าไป contract แรกเราก็ได้ 30,000 40,000 แล้ว ถ้าเราปรับตำแหน่งแล้วเลเวลหนึ่งได้ เงินเดือนเราก็ประมาณ 40,000 ปลายๆถึง 50,000 กว่าๆแล้ว เราปรับได้อีกตำแหน่งหนึ่งภายใน contract ที่ 2 เงินเดือนเราประมาณ 60,000 ถึง 70,000 แล้ว ก่อนที่เราจะได้เงินแสนเนี่ย เราก็มีรายได้พอสมควรอยู่นะ ไม่ได้บอกว่าเราจะมีรายได้แค่ 35,000 ไปจน 3 ปี แล้วค่อยขยับมาเป็นแสนเลยมันไม่ใช่ มันจะขึ้นมาทุกๆเลเวลประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท การปรับตำแหน่งบนเรือปรับครั้งหนึ่งนี่หมื่นกว่านะ บางตำแหน่งเกือบ 20,000 แต่เราต้องไม่ลืมนะหมื่นกว่าดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่หมื่นกว่าลองเอาคูณจำนวนเดือนที่เราทำงานเช่น 6 เดือน 8 เดือนเนี่ย มันก็เป็นเงินหลักแสนละ อยู่ดีๆ เราได้เงินเพิ่มมาอีก 100,000 จากสิ่งที่เราควรจะได้ อันนี้นชาติถือว่าเยอะ ยิ่งบางตำแหน่งปรับขึ้นไปได้เงินเพิ่มมาอีกตั้งเดือนละ 20,000 อยู่ทำอยู่ 8 เดือน คุณมีเงินเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 160,000 จากสิ่งที่คุณทำแทบจะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น <coughs> ตรงนี้อยากจะตอกย้ำเหมือนเดิม อยากจะคุยให้ฟังเหมือนเดิมว่า การปรับตำแหน่งบนเรือมันเกิดขึ้นได้เร็วมาก <coughs> มันมีโอกาส แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นสำหรับทุกๆคนนะ ตำแหน่งมันว่าง มันมีตำแหน่งเยอะ แต่มันก็จะหล่นใส่เฉพาะคนที่มีความพร้อม และก็เหมาะสมที่สุดเท่านั้น เราจะไม่ได้สอนให้คนขึ้นไปทำงานเรืออย่างเดียวนะ เราจะสอนเทคนิคแล้วก็วิธีการทำยังไงให้คุณโกรในสายงานได้ ให้คุณเจริญเติบโตในสายงานได้ ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จตรงนั้นได้ มันมีเทคนิค มันมีวิธีการ แต่ต้องทำแค่นั้นเอง อาชาติพูดจากสิ่งที่เคยเห็นมาแล้ว แล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองมาแล้ว และก็เห็นเพื่อนทำได้มาด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็เห็นรุ่นน้องที่เราสอนมาเนี่ยที่เราบอกมาเนี่ยทำได้ และเราเองก็เป็นคนโปรโมทพนักงานด้วยบนเรือ อาชาติอยู่ใน management นี่มาเข้าปีที่ 6 ปีที่ 7 ถ้าแบบตำแหน่งใหญ่เลยก็คือ 6 ปี แต่เริ่มเข้าออฟฟิศเลยประมาณปี 2014 ก็ 7 ปี เรามีส่วนเกี่ยวข้องในการโปรโมทพนักงานในทีมของเรา และทุกๆ ครั้งที่มีการโปรโมทพนักงาน มันมีเทคนิคและวิธีการเลือกคน ซึ่งอันนี้ขออุบไว้ก่อน แต่ก็บอกไปเกือบหมดแล้วแหละ <laughs> โอเค บอกว่า 30 ปีแล้วมีโอกาสไหม มีครับผม จริงๆแล้วเรือเขาขอไว้นะ ก็ขอไว้ที่ 21 ถึง 35 ถ้ายังไม่ถึง 35 ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดว่า 35 แล้วถามว่ามีโอกาสไหม ก็มี แต่ว่าเราจะต้องทำการบ้านหนักกว่าเพื่อนนิดหน่อย เพราะว่าเราจะต้องทำตัวทำสกอร์ทำโปรไฟล์ของเราให้เด่นกว่าน้องๆเขา ส่วน 30 นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะ อันนี้ยังมีโอกาสครับผม เกือบลืมเลยเมื่อกี้พูดถึง เรื่องการทำงานเนาะ มันมีวิธีการแต่พวกเราต้องทำโอเค กลับมาเรื่องของเสิร์ฟเงินแสน หลังจากที่เป็น Assistant Buffet เป็น Buffet เป็น Assistant Waiter แล้วก็ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง Waiter บอกแล้วเราต้องทำ3ตำแหน่งก่อนนะ ถึงจะได้มาเป็น Waiter เลย ซึ่งจะไม่มีตำแหน่งที่คนไทยสามารถบอกว่าผมเป็น Waiter อยู่ที่บ้านเรามา 5 ปี แล้วสมัคร apply เลยบอกขอไปเป็น Waiter บนเรือเลย เขาไม่ให้ ต่อให้คุณเป็น Supervisor บนเรือบนฝั่ง ต่อให้คุณเป็น Manager บนฝั่ง คุณขึ้นเรือ คุณก็ไม่สามารถไปตำแหน่ง Waiter ได้เลย เพราะมันต้องไปเรียนรู้ระบบตั้งแต่เริ่มต้นก่อน มีอยู่ทางเดียวก็คือถ้าคุณมีความรู้ มีประสบการณ์บนฝั่งแล้ว มี knowledge know how ทุกอย่าง ทักษะภาษาอังกฤษเก่ง คุณขึ้นไปคุณก็โตเร็วขึ้นแค่นั้นเอง แต่คุณต้องไปเริ่มจากตำแหน่งเริ่มต้นเหมือนกัน ยกเว้นว่าบางสายงานที่เขามีระบบระเบียบการทำงานที่ไม่เหมือนกัน อันนั้นอ่ะบางสายงานก็รับสายตรงเลยคือว่าสามารถไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้เลย เพราะมันไม่ใช่งานบริการอย่างนี้ แต่ด้านงานบริการแล้วไม่ได้ คุณต้องไปเรียนรู้เมนู คุณต้องไปเรียนรู้ซอส เรียนรู้การบริหารจัดการ เรียนรู้วิธีการ แล้วก็ เขาเรียกว่า setting ต่างๆ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ เราทำมา 3ตำแหน่งแล้วนะ พอเราขึ้นมาเป็น waiter หน้าที่ของเราหน้าที่ของ waiter คือจะเป็นคน in charge section เลย เมื่อก่อนตอนที่เราเป็น assistant waiter เราก็อยู่กับ waiter หนึ่งคน ซึ่งเขาเป็นคน in charge เราเป็นลูกมือเขา เราคอยวิ่งอาหารวิ่งเครื่องดื่ม วิ่งเช็คโน่นนี่นั่น ล้างของเซ็ตของ จัดโต๊ะทำทุกอย่างให้ ก็คือเราเป็นผู้ช่วยเขา แล้ว waiter ทำอะไรตอนนั้น ตอนที่เรายังเป็น assistant waiter เรายังคงสงสัยอยู่เนาะ เฮ้ยทำไมมีแต่เราทำ คนนั้นไม่เห็นทำอะไรเลยยืนคุยกับลูกค้าอย่างเดียว ทีเนี้ยพอเราขึ้นมาเป็น waiter อันเนี้ยหน้าที่ของเราก็คือ in charge section คำว่า in charge คืออยู่ก็ดูคนอีกหนึ่งคนก็คือลูกน้องของคุณหรือว่า assistant นั่นแหละ แต่ waiter จะมีหน้าที่ take order ลูกค้าโดยตรง มีหน้าที่รับผิดชอบทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าเขาเรียกว่า satisfy ให้ได้รับการบริการที่ดี ให้ลูกค้าพอใจ ให้ลูกค้ามีความสุข ให้ลูกค้า happy แล้วหน้าที่ของคุณทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าวางทิปไว้ตอนสิ้น cruise ส่วนเรื่องทิปเดี๋ยวมาคุยตอนทีหลัง ทีนี้หน้าที่ขอบเขตของการทำงานของ waiter ก็คือว่า มันเป็นลักษณะงานที่ไต่ขึ้นมาตั้งแต่เช็ดโต๊ะ set buffet line food runner แล้วทีนี้คุณก็มาเป็นคนบริหารจัดการ section ของคุณ ซึ่งใน1 section เนี่ยก็จะมีลูกค้าอยู่ประมาณ 18-20 คน โดยส่วนใหญ่แล้วนะ average เลยอะบางที่อาจจะให้ 14 15 บางที่อาจจะให้ 22 หรือบาง section บางที่บอกว่า 30 กว่าเลย แต่เขาจะมีผู้ช่วยให้ 2 คน อันนี้แล้วแต่ระบบบริหารจัดการของเรือแต่ละลำนะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว standard คือ1 waiter 1 assistant รับผิดชอบคนประมาณ 18-20 คน ฟังดูก็น้อยนะ โอ้โห เสิร์ฟคนแค่ 18-20 คน แต่อย่าลืมนะ มันมีช่วงเวลากำหนด เช่นมี first กับ second sitting เงี้ย ลูกค้าใช้เวลากินข้าวกันประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 1 ชั่วโมง 45 คุณมีเวลาดูแลคน 20 คน เสิร์ฟอาหาร 5 คอร์ส เสิร์ฟเครื่องดื่ม เสิร์ฟกาแฟโน่นนี่นั่นตบท้าย ทำความสะอาดทุกอย่าง 20 คนนี่ถือว่าเยอะนะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำงานร้านอาหาร อาจจะมองว่าโอ้20 คนเองนิดเดียว แต่ถ้าคุณอยู่ในห้องอาหารหรืออยู่ในโรงแรมที่การ service มีการ service นะ อย่าไปมองภาพร้านอาหารบุฟเฟ่อย่าไปมองภาพร้านเนี่ยอะไรนะ หมูกระทะที่คนเป็นร้อยเด็กเสิร์ฟอยู่ไม่กี่คนเอง อันนั้นมันไม่ใช่ อันนี้คือทุกอย่างต้องเสิร์ฟต้องเสิร์ฟต้องเก็บต้องเสิร์ฟมีระบบมีระเบียบ มี Service Sequence ให้ follow ทุกอย่างต้องทำตามวิธีการทำตาม step หมด เพราะฉะนั้นคนสองคน จริงๆแล้วคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วย ต้องดูแลคน 18 คนถึง 20 คน เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟเครื่องดื่ม ดูแลทำความสะอาดพูดคุย เรียกว่าตอบสนองลูกค้าให้ได้ทุกอย่างเนี่ย ถือว่าเยอะ อันนี้คือหน้าที่ของ waiter แล้วทีเนี้ย เรามองดูก็แค่เหมือนกับ take order แล้วก็เสิร์ฟ เพราะว่า waiter ก็จะมี runner ก็คือว่า assistant waiter นะเป็นคนไป pick up อาหาร เป็นคนไป pick up เครื่องดื่ม เป็นคนไปวิ่งโน่นนี่นั่น แม้กระทั่งของจานอะไรที่ดึงออกมาจากโต๊ะลูกค้า ก็ assistant waiter คนนี้ก็เป็นคนเอาเข้าไปในครัวไปล้าง แล้วเวลาลูกค้า เรียกว่าทานเสร็จหมดทุกคน ก่อนที่ว่าจะทำความเขาเรียกว่าเก็บเคลียร์โต๊ะทุกอย่างเพื่อ set up เจ้า assistant waiter คนนี้ก็ต้องวิ่งไปเอาของมาแล้วก็ช่วยกัน set up พูดง่าย waiter จริงๆแล้วบางที่นะ ห้ามออกจาก station เลยนะ แต่ waiter บางที่ก็มีการวิ่งเข้าไปช่วยกันขนของบ้าง วิ่งเข้าไปช่วยกันยกของบ้าง เพราะว่ามันเรียกว่าบางทีมัน rush มันไม่ทัน แต่ถ้าหัวหน้างานหรือ supervisor เจอคุณไม่อยู่ใน station อยู่ แล้วลูกค้ามองหาไม่เจอใครทั้งสองคน อันนี้ถือว่ามีความผิด เพราะฉะนั้นอย่าทำนะ ถ้า waiter ตัดสินใจเข้าไปในครัว assistant อยู่ต้องยืนอยู่ที่ section อย่าหายไปทั้งสองคน คุณจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ที่ section ของ you คน 18 20 คนเนี่ย เชื่อไหม ในแต่ละนาทีความต้องการมันเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวคนโน้นอยากได้ไอ้โน้นเดี๋ยวคนนี้อยากได้นี่ เดี๋ยวคนนี้หันมองไปทุกครั้งลูกค้ามองมาหาเรา เราจะต้องเห็นลูกค้าก่อน อย่าปล่อยโอกาสให้ลูกค้ายกมือเรียกเด็ดขาด ถ้าลูกค้ายกมือเรียก ถ้า supervisor เห็น ถ้า head waiter เห็น แสดงว่าคุณบกพร่องในหน้าที่ของคุณแล้วนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นในการบกพร่องในหน้าที่หนึ่งแหละ ก็เรียกว่าสกอร์หรือว่าคะแนนคุณก็คงอาจจะตกนะ เพราะว่าทุกๆ 3 เดือนเขาจะมี evaluate หรือบนเรือเรียก appraisal ตอนนี้เขา take note ไว้ทุกๆ ครั้งที่เห็นอะไรผิดพลาด ทีเนี้ยถ้าคุณยิ่งได้เพิ่งได้ปรับตำแหน่งใหม่ คุณควรจะเรียกว่าสกอร์คุณต้องดีนะ อย่าเพิ่งให้มันมีข้อเรียกว่าบกพร่อง เพราะฉะนั้นกว่าเราจะไปถึงตรงจุดนั้นน่ะใช้เวลาประมาณ 2 ปีถึง 3 ปีแล้ว นี่แหละคือสาเหตุ เราต้องเรียนรู้จุดเล็กๆ ทุกอย่าง เรียนรู้ Service Sequence เรียนรู้เมนู เรียนรู้ซอส เรียนรู้หลักการ เรียนรู้ระบบในครัว เรียนรู้ทุกอย่าง เพื่อที่เราจะมาถึงตรงนี้ เราจะได้อ่านเกมออก เราจะได้คิดล่วงหน้าได้ เราจะได้บริหารจัดการเวลาในการลงอาหารแต่ละจานแต่ละจานได้ ซึ่งตรงนี้ มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเรียกว่าต้องเก่งพอสมควร ต้องคล่องพอสมควร ต้องไวพอสมควรนะ ถึงจะได้เป็น waiter แล้วอีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องทักษะภาษาอังกฤษเลยนะ พูดถึงแต่เรื่องงาน ถามว่าทักษะภาษาอังกฤษขนาดไหนถึงจะได้เป็น waiter อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าถ้าเขามองในมุมมองของผู้บริหารหรือมุมมองของหัวหน้างาน เขาก็อยากได้คนที่เก่งภาษาอังกฤษกันทั้งนั้นแหละ แต่ทีเนี้ยบางครั้งน่ะเนื่องด้วยจำนวนคนที่มันเยอะ แผนก dining room เนี่ยก็100กว่าถึง200กว่าชีวิตน่ะ การที่จะ qualify คนที่เก่งทักษะภาษาอังกฤษเยอะๆกันทุกคนทุกตำแหน่ง บางครั้งมันก็ทำไม่ได้ ขอให้มีความมั่นใจในการสื่อสาร ขอให้ explain เมนูได้ทุกตัว ขอให้มีความเข้าใจ สามารถสร้างบทสนทนาง่ายๆได้ ตอบคำถามทักทายลูกค้า สามารถทำให้ลูกค้ามีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะได้ในระหว่างอาหาร แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ซึ่งถ้าพูดมาทั้งหมดอย่างน้อย คุณก็ต้องมีทักษะพอสมควรอยู่นะ <laughs> อ่ะโอเค อันนั้นก็คือทักษะภาษาอังกฤษ สวัสดีครับสมาชิกใหม่อีกคนนึงเดี๋ยวขอต่อนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหลงอีก <laughs> อ่ะทีนี้มีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น waiter เนี่ยคุณจะต้องทำความเข้าใจกับหลักการอีกหลักการหนึ่ง ซึ่งบ้านเราไม่ค่อยให้ความสนไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือสนใจหรือใส่ใจสักเท่าไหร่ แต่ที่เมืองนอกเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ Food allergy เพราะว่าคุณเป็น waiter คุณจะต้อง take order ลูกค้า ในเมนูอาหารเนี่ยบนเรืออาหารเปลี่ยนทุกวันนะ จะมีฝั่งหนึ่งที่เป็น always available เนี่ยมีเหมือนเดิมทุกวัน แต่ฝั่งที่เขาเรียกว่าเป็นวันแต่ละวันเนี่ยจะเปลี่ยนทุกวัน เช่นวันนี้เป็น French dinner เป็น Italian dinner เป็น Chef dinner เป็น Caribbean เป็น Gala เป็น formal เป็นอะไรก็แล้วแต่อาหารเนี่ยจะเปลี่ยนทุกวัน ถ้า cruise 7 วันอาหารก็เปลี่ยนไม่ซ้ำกัน 7 วัน cruise 10 วันก็ 10 วัน cruise 14 วันก็ 14 วันอาหารไม่ซ้ำกัน คุณจะต้อง brief คุณจะต้องจำอาหารพวกนี้ให้ได้ล่วงหน้า เช่นถ้าอาหารจานนี้มันมีส่วนผสมของยกตัวอย่างนะ มีส่วนผสมของหอมแดงสับอยู่ในซอสตัวนี้ แล้วลูกค้าคนนี้มานั่งใน section อยู่ แล้วเขาเรียกว่าบอกเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย เข้ามาปุ๊บฉันแพ้หัวหอม แต่บังเอิญว่าพอลูกค้าสั่งตัวนี้เพราะว่ามันไม่เห็นไงมันเป็นหอมซอยไงอยู่ในซอสมันเคี่ยวละเอียดหมดแล้ว แต่เราเป็น waiter เราไม่ได้บอกไม่ได้เตือนลูกค้าว่าตัวนี้เขาสั่งไม่ได้ เพราะมันมีหัวหอม ลูกค้ากินอาหารจานนั้นเข้าไปเขาเรียกว่าแพ้ขึ้นมา ลองมองนึกภาพดูว่ามันจะเป็นยังไง คือถ้าแพ้แค่เป็นผื่นเป็นคันอะไรเฉยๆแล้วสามารถรักษาได้โอเค แต่บางคนแพ้ถึงขั้นว่าหายใจไม่ออก แล้วสามารถถึงขั้นว่าถ้าเลวร้ายนะ เสียชีวิตได้ อันเนี้ยเรื่อง food allergy บนเรือสำราญเป็นอะไรที่เขาให้ความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นตำแหน่ง waiter คุณก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้ คุณก็ต้องมา training เรื่องนี้ ก่อนที่เขาจะให้ตำแหน่งอยู่ จริงๆ แล้วคุณจะได้เริ่ม train เริ่มทำความรู้จักตั้งแต่ตอนคุณเป็น assistant waiter แล้ว นี่แหละลักษณะงานของมันเลย มันเลยไม่สามารถให้ใครก็ได้เข้ามาเป็น waiter เลยไม่ได้ คุณต้องเรียนรู้งานตั้งแต่การเช็ดช้อน ตั้งแต่การใช้เครื่องล้างแก้ว ตั้งแต่การใช้น้ำยา ตั้งแต่การไปกดเครื่องใช้น้ำยาโน่นนี่นั่น ถูพื้นยังไงโน่นนี่นั่น คุณเรียนมาหมดละ คุณทำงานมาหมด พอคุณถึงตำแหน่งเนี้ย คุณก็กลับไปสอนงานพวกเด็ก ๆ ได้ไง อันนี้มันเป็น step ที่เขาวางไว้นะ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่คุยไปเมื่อกี้คือ food allergy เนี่ย เป็นอะไรที่คนไทยเองก็ไม่ค่อยคุ้นหู อยู่บ้านเราเดินไปสั่งอาหารแล้วบอกว่าผมแพ้ไอ้นู่นแพ้นี่ อยากมองสายตาของแม่ค้าไหม อาจจะไม่ใช่สายตาเราออกจะมาออกทั้งภาพทั้งเสียงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่อง food allergy เนี่ยเป็นอะไรที่ไกลตัวคนไทย แต่พอไปอยู่สังคมเมืองนอก โดยเฉพาะบนเรือ ในแต่ละ cruise นะ ลูกค้าที่เขาจองมา เขาจะ list รายการมาเลยว่าเขาแพ้อะไร แล้วทาง F&B โดยเฉพาะนาชาติแล้วก็เชฟเนี่ย ก็จะได้ list มาแล้วว่าลูกค้ากลุ่มนี้แพ้อะไรบ้าง list พวกนี้จะส่งให้หัวหน้าแผนกแต่ละแผนก แต่ลูกค้าจะต้องเป็นคนบอกนะว่าเขาแพ้อะไร เราไม่จำเป็นต้องไปถามว่าคุณแพ้ไอ้โน่นไหมแพ้นี่ไหม เพราะของที่ลูกค้าแพ้มันมีเป็นร้อย item มันคงถามกันได้ไม่หมด สังเกตไหมเวลาหมอจะให้ยาเราทำไมเขาต้องถามด้วย เราแพ้ยาอะไรไหม เพราะมันเป็นหน้าที่ของเราต้องบอก ถ้าเราบอกว่าเราไม่แพ้ แล้วก็จ่ายยาให้แล้วเรากินยาตัวนั้นไป เกิดข้อผิดพลาดกับเรา ถือว่าเราบอกแล้วว่าเราไม่แพ้ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าลูกค้าไม่บอกนะ waiter คนนั้นก็ไม่ผิด แต่ถ้าลูกค้าคนนั้น inform แล้ว บอกแล้ว แต่เรายังไม่สามารถแนะนำอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงได้ อันนี้คือความผิดของเรา แล้วมันไม่ใช่ความผิดแค่ว่าโดน warning นะ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับคดีแล้ว เพราะฉะนั้นเตือนไว้เลยว่าต้องศึกษาเรื่องนี้ จริงๆแล้วเดี๋ยวคุณขึ้นไปยังไม่ต้องถึงตำแหน่ง waiter คุณจะเริ่มรู้จักว่า เฮ้ย ขนาดบนไลน์บุฟเฟ่ยังมีการแพ้อาหารตรงนี้ด้วยเหรอ มีนะ เขาเขียนไว้ชัดเจนหมดเลย อ่ะ โอเค นี่ก็คือลักษณะการทำงานคร่าวๆของ waiter นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจบกัน ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ อ่ะ วันพุธเรามาจบกัน แต่อธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วว่าหน้าที่ของคุณคือ in charge section ตัวนั้น รับ order take care ทำให้ลูกค้า happy แล้วทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าวางทิปไว้ตอนสิ้น cruise เดี๋ยวจะมาบอกลักษณะ detail อีกนิดนึง วันนี้เราเกริ่นมาเรียกว่าตั้งแต่ต้น จนมาถึงตรงการทำงานแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าจะเอา detail จริง วันพุธนี้เริ่ม detail กันใหม่ เพราะว่าวันนี้เราอยากแนะนำให้คนที่เพิ่งเข้ามา หรือใครก็ช่างที่ฟังมาแล้วย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งก็เลยต้องมีตั้งแต่ assistant waiter เอ้ย assistant buffet buffet แล้วก็ junior ทีเนี้ยพอมาเป็น waiter แล้วการทำงานของคุณจะเปลี่ยนไป ที่เปลี่ยนใหญ่เยอะๆเลยก็คือเรื่องของรายได้ Waiter ที่ดีส่วนใหญ่แล้วเกินแสนหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหม ส่วนหนึ่งรายได้ที่ได้จากเรือเนี่ยก็ประมาณ 90,000 นิดๆถึง 100,000 แล้ว แล้วแต่ลำแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่จำนวน แต่อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวรายได้คุณ เขาเรียกว่ามากหรือน้อย ก็คือทิปที่จะได้จากลูกค้านี่แหละ ย้ำอีกนิดนึงนะไอ้คำว่าทิปเนี่ยมันไม่สามารถมาคุยกันได้ว่าเฮ้ย เราเฉลี่ยได้ทิปอาทิตย์ละเท่าไหร่ ได้ทิป cruise ละเท่าไหร่ อันนี้มันพูดไม่ได้ เพราะถ้าเราไปถามบางคนบางคนออกอาจจะบอกว่าก็ได้ประมาณอาทิตย์ละ50เหรียญ แต่บางคนที่เขาทำงานดีเขาทำงานเก่งเขาเอาใจลูกค้าดีเขามีทักษะเขามีเทคนิคเยอะแยะเลย เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาได้อาทิตย์ละ300ถึง500เหรียญ ทิปไม่สามารถ <coughs> บอกได้คาดเดาได้หรือ พูดเป็นตัวเลขกลมๆได้ว่าได้อาทิตย์ละเท่าไหร่แล้วแต่คนคนนั้น แต่ตัวแปรของทิปมันก็มีอีกหลาย factor นะแต่ตัวแปรแรกเลยเราทำยังไงให้ได้ทิป เราทำยังไงให้ลูกค้าประทับใจทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกผิดถ้าไม่วางทิปไว้ให้เรา อันนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นหลักของมัน โอเคครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามาฟังกันวันนี้ตอนนี้ทั้งคนเก่าและก็คนใหม่นะแต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักของเราก็คือ ทำไว้ให้น้องๆที่พลาดหรือไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูเข้ามาฟัง ไปเปิดดูย้อนหลังได้ซึ่งข้อมูลทั้งหมดของเราก็จะถูกรวบรวมไว้ที่ทาง YouTube ของเรานะยังไงใครว่างๆเข้าไปในเพจแล้วกดลิงก์เข้าไปดูเข้าไปกดติดตามกัน โอเคครับผมแล้ววันพุธนี้เหมือนเดิมก็มาเกริ่นเรื่องภาษาอังกฤษกันนิดหน่อยแล้วก็จะ คุยเรื่อง waiter ให้จบ ภาษาอังกฤษที่ย้ำนักย้ำหนาจะรู้ว่ามันมีความสำคัญมาก ถามว่าเอาแค่พอใช้ได้ได้ไหมได้แต่เราก็จะได้แค่พอใช้ได้ เราไปทำงานอยู่บนเรือถ้าภาษาอังกฤษของเราแค่พอใช้ได้เงินของเราก็จะแค่พอใช้ได้ เราอยากจะให้เงินของเราดี เราอยากจะได้ตำแหน่งงานที่ดี มันต้องแลกมาด้วยภาษาอังกฤษที่ดีเป็นตัวตั้งต้น <coughs> ไม่ได้บอกว่า knowledge ในงานไม่สำคัญไม่ได้บอกว่าบุคลิกภาพแล้วก็ service sequence ไม่สำคัญนะสำคัญ แต่เราต้องถ่ายทอดมันออกไปให้เขารู้ว่าเรามีไอ้ตัวนั้นโดยการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษออกไป ถ้าการสื่อสารของเรามันไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ดีพอแสดงว่าความรู้ของเราหรือสิ่งที่เรามีเขาคิดว่าเรามีอยู่แค่นั้น เพราะมันเป็นใบเบิกทางไงเพราะฉะนั้นถึงย้ำว่าถ้าภาษาอังกฤษพอได้งานของเราเงินของเราก็จะพอได้ แต่ถ้าภาษาอังกฤษของเราดีถึงดีมาก งานของเราเงินของเราตำแหน่งงานเราก็จะดีและดีมากเพราะฉะนั้น อย่าหลงประเด็นนะ นายชาติจะเน้นทุกครั้งเรื่องภาษาอังกฤษ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันพุธ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ มีสมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามาคนล่าสุด โอเค